สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ สวัสดี Happy New Year ด้วยนะคะ สวัสดี Happy New Year 2022 สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา การงานเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะจ๊ะ โอเคไหม มา รักไม่ดีไม่เป็นไร มีตังไว้ก่อน <laughs> นะจ๊ะ เอาตังไว้ก่อน ถ้ารักไม่ไปดี ถ้ารักมันไม่ดีไม่เป็นไร อ่ะ มากันที่ราศีถัดไปค่ะ ราศีถัดไป มากันที่ราศีพฤศจิก 1 ถึง 16 1 ถึง 16 กุมภานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะพฤศจิกมาขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ ขอดูสถานการณ์ที่ผ่านมาและพลังงานของคุณก่อนค่ะ ว่าที่ผ่านมาเจออะไรกันมาบ้าง สถานการณ์ของคุณณตอนนี้ 10 เหรียญว้าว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  โอ้ my god เดียมีการเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายหรือจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม โอ้ หรือตกงานตาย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  ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์พูนสุขค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์หาไพ่ก่อนนะคะ <laughs> ไพ่มันเยอะไม่รู้จะเอาชุดไหนอ่ะคนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างพิจิก เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวคะมีการตกงานไหม เดี๋ยวอยู่ก็โดน retire อยู่ก็โดนจ้างออก หรือบริษัทล้มเลิกกิจการอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อ่ะมา คนที่คุณรัก Ace of Pentacles ค่ะเงิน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  The Magician The Magician เงินแล้ว The Magician แล้วก็8ดาบ2ดาบอยู่ที่คุณ10ถ้วยอายาอายาอายามาแบบนี้ <laughs> 10ถ้วยนะคะ อาจารย์มองเห็นคุณมี10ถ้วย เขามี10ถ้วยตอนจบ คุณมี10ถ้วยตอนเริ่มต้น ถ้วย10เหรียญไม่ใช่10ถ้วย <coughs> 10เหรียญ เหรียญของใครเหรียญของมันค่ะเขามี10เหรียญตอนจบ คุณมี10เหรียญตอนขึ้น โอเคไหมเหรียญของใครเหรียญของมันอ่ะ10เหรียญหมายถึงอะไร10เหรียญหมายถึงความพรั่งพร้อมบริบูรณ์เงินเพิ่มพูนขึ้นหรือเปล่า หรือได้จะไปเฉลิมฉลองกับครอบครัว หรือวางแผนอะไรเกี่ยวกับครอบครัว หรือการใช้เงินไปกับครอบครัว การใช้เงินเพื่อบันดาลสุขประมาณนั้นนะคะ10เหรียญคือคุณยังไม่ต้องห่วง ยังมีทุนมีรอนที่สำรองอยู่ ยังมีค่าจับจ่ายใช้สอยที่ยังมีเงิน มีทรัพย์สินมรดกมีบ้านมีที่ดิน มีรถมีความพรั่งพร้อมบริบูรณ์อยู่แล้ว จริงๆแล้วถ้าถามว่าคนมีคู่เนี่ยได้ร่วมหมอนนอนเสื่อ ร่วมหมอนเอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะร่วมหมอนนอนเสื่อเรียงอะไรประมาณนี้แหละ ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วนะคะมองเห็นความสุขแต่พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูกได้วางแผนสำหรับชีวิต10 เหรียญอะไรก็จะไม่สุขไปกว่าครอบครัวใช่ไหม อะไรก็ไม่สุขเกินไปกว่าครอบครัวค่ะครอบครัวคุณค่อนข้างมีความสุขคุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกด้วยมีความอบอุ่นพรั่งพร้อมบริบูรณ์ได้พบหน้าพบเจอกัน นะจ๊ะแต่มันแปลกมาก The Tower มาแบบนี้เนี่ย ปัญหารอบข้างของคุณปัญหาที่คุณเจออยู่นะตอนนี้เป็น Temperance ค่ะปัญหาคือ Temperance คือการโยกย้ายการต่อเติมบ้านการแยกย้ายการทำใจการ balance คุณอาจจะได้เปลี่ยนย้ายตำแหน่งไหม บางคนอาจจะตกงานแบบกระทันหันหรือความสัมพันธ์พังลงไปก็ได้นะ มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเป็นลักษณะของอยู่ๆก็แบบมันพังถล่มทลายลงมาหมดเลยนะจ๊ะสร้างความเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกหรือคุณนึกถึงในเรื่องเก่าๆและเสียดายเสียใจทุกครั้งการตัดสินใจเลือกไม่ได้ว่ามันคืออะไร ถ้าอาจารย์ตีไพ่ของความรักอาจารย์จะตีไพ่ว่า คุณมีครอบครัวและคุณเลือกครอบครัวมันทำให้ความรักของคุณถล่มทลายลงมาทำไมอาจารย์ตีอย่างนั้นเพราะว่ามันมีไพ่ของ2ดาบขึ้นมาด้วย2ดาบคือ choice 2 choice เส้นทาง2เส้นทางทางเลือกทางแยกหรือ คุณได้พังกับใครบางคนไปมันมี5ถ้วยลงมาด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าในบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องเลือกตัดสินใจเลือกครอบครัวหรือคุณอาจจะไปกับครอบครัว แล้วเกิดอาการของ โอ้โหยังมี9ดาบของคุณมีก็8ดาบเขามี8ดาบ มันมีความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์แน่ๆความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เช่นความเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกก็ได้ความรู้สึก เช่นคุณอาจจะมองความสัมพันธ์ที่ กับใครคนหนึ่งมันมี choice อ่ะมันมี choice อ่ะมันมีตัวเลือกอ่ะคุณมีครอบครัวเขามีครอบครัวกิ๊กกันปะกิ๊กกันเหรอ กิ๊กกันไหมต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วมากิ๊กกันเหรอคะ Queen of Pentacles ขอดู ขอขยายหน่อยไพ่ของคุณมันดูต้องทำใจมันดูต้องทำใจยอมรับกับสิ่งต่างๆรอบตัว Four of Wands ความมั่นคงการงานคุณอาจจะได้มีความมั่นคงมากขึ้นในด้านของการทำงานในด้านของชีวิตในด้านของหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทำไมมันมี Tower มาแบบนี้วะ 7ถ้วย ต้องเลือกอะไรสักอย่าง ถึงต้องเลือก7ถ้วยคือการเลือกไม่ได้9ถ้วยใช่รักซ้อนจริงๆด้วย7ถ้วย9ถ้วยคุณมีช้อยเข้ามาเยอะนะแต่ช้อยที่เข้ามาเยอะนั้นสิ่งที่คุณเลือกตอนนี้คือครอบครัวจริงๆด้วย9ถ้วย10ถ้วยอ่ะ อาจารย์มองว่าคุณมีรักซ้อนค่ะพฤศจิก รักของคุณนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วและจิตใจคุณไปหวั่นไหวกับใครบางคน จิตใจคุณไปหวั่นไหวกับใครบางคนหรือแอบปิดบังซ่อนเร้น บางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจบอกกับเมียไม่ได้ว่าคุณไปแอบมีกิ๊กบอกกับผัวไม่ได้ว่าแอบไปรักกิ๊กอย่างเงี้ยก็ได้ มันมี10ถ้วยแต่คุณเลือกครอบครัวคุณเลือกความสุขคุณเลือกครอบครัว คุณไม่เลือกกิ๊กแต่ซุกกิ๊กไว้ใต้พรมประมาณนั้น แต่ความรักความสัมพันธ์นั้นตัวคุณเองเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะมีความพรั่งพร้อมมีเสน่ห์แต่รักตัวเองค่ะความสุขของคุณคือ1รักตัวเองเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ช้อยที่ดีสำหรับตัวเอง ประมาณนั้น Queen of Pentacles นะคะคืออะไร คุณต้องตัดสินใจในบางเรื่องอย่างเด็ดขาด The Empress ค่ะ Queen of Pentacles The Empress Justice คุณต้องตัดสินใจระหว่าง The Empress แม่ของลูกกับใครคนหนึ่งที่เป็น The Empress ของคุณเหมือนกัน The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศี โอ้โหอ่ะโอเค คุณอาจจะคุยกับราศีตุล ราศีตุลราศีกัน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธนู เด่นพฤษภกันมังกร เน้นไปน้ำกับดินนะคะ คุณ ต้องเลือกระหว่าง คนที่เป็นแม่ของลูก และใครอีกคนที่เข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้ คุณต้องตัดสินใจเลือก ในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่ง มันยากต่อการตัดสินใจ มันยากต่อการเลือก แต่ถ้าจะให้คุณเลือก คุณจะเลือกแม่ของลูกเลือกครอบครัว ทั้งๆที่คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้โปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่คุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องและคิดดีแล้วค่ะ คุณเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้นะคะพฤศจิก มีความละมุนมีเป็นคนอบอุ่น คนเข้าหาเยอะ ช้อยเยอะตัวเลือกเยอะ แต่คุณยังถือใครบางคนไว้ในมือ ถึงแม้คุณจะไม่ได้เลือกเขาแต่เขายังเป็น The Empress ของคุณเขายังเป็นคนที่แบบ คนคนนี้อาจจะทำงานรับราชการเป็นแม่ของลูกใครสักคนหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ซ้อนซ้อนรับ คุณกับเขามี passion กันมาก เดินไปข้างหน้าด้วย passion The World คุณกับเขาอาจจะต้องจบกัน อาจจะเป็นจบ ถามว่าจบถาวรไหมไม่ อาจารย์มองว่ายังไม่ได้จบถาวร คุณอาจจะหาข้อตกลงร่วมกันกับใครคนนั้นก็ได้ว่าในความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยต่างคนต่างมีครอบครัวใช่ไหม เขาก็เลือกครอบครัว คุณก็เลือกครอบครัว แต่ความสัมพันธ์ของเรามันเดินหน้าไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ จะอยู่ตรงกลาง คุณกำลังหาข้อตกลง กับปัญหาที่คุณเจออยู่ จะจบจากปัญหา บางสิ่งบางอย่าง แล้วจะเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่าง มันมีความต้องการ มันมีสิ่งดีๆที่มีร่วมกัน ความรู้สึกดีๆที่ยังอยู่กันตรงนี้ ความรู้สึกรักใคร่ ถ้าถามว่าความรู้สึกรักไหม มันมี Ace of Cups ขึ้นมา มันไม่ใช่ความรักหรือเปล่า หรือคุณมีรักได้หลายๆคน เป็นลักษณะของคุณรักครอบครัว10ถ้วย ครอบครัว แต่คุณก็รักเขาด้วย อยากได้ทั้งสองคนเลย ประมาณนี้หรือเปล่า คุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ออกอาการกลับก็ไม่ได้ค่ะ ในความสัมพันธ์ไปไม่ถึงเช่นเดียวกับเขานะคะไพ่ของเขาที่อาจารย์เห็น Ace of Pentacles รักครั้งนี้อาจจะมีผลประโยชน์ค่ะ เขาเรียกว่าต่างคนต่างมีผลประโยชน์ตอบแทนซึ่งกันและ กันหรือเปล่า คนคนนี้เป็นคนฉลาด เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักพูด นักเขียน นักปรัชญา มีความสามารถเฉพาะทาง เป็น คนที่พูดสร้างแรงบันดาลใจก็ได้ คนคนนี้ที่คุณกับเขา มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ทางใจก็ได้ ความสัมพันธ์ทางกายก็ได้ แต่มันมีผลต่างมีผลประโยชน์ตอบแทนค่ะ เขาก็ออกอาการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับคุณ และถามว่าเขาเลือกครอบครัวไหม ใช่ เขาเลือกครอบครัวเช่นเดียวกัน ความรักความสัมพันธ์นี้เกื้อหนุนกันด้วยอะไร ด้วยงาน เขาอาจจะเป็นเจ้านายในที่ทำงาน อาจจะเป็นลูกน้อง อาจจะมีการ support กันในด้านของเงิน ในด้านของการงาน ในด้านของหนุนกันเรื่องของเป็นผู้ถามกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ ขอดู Ace of Pentacles ของเขาหน่อย ความรักที่ผ่านมามีการหึงหวงรักมากหวงมากรักมากหึงมากนี่เป้า Queen of Pentacles ไพ่คู่ขึ้นมาทั้งคู่เลย การงานค่ะ คุณประสานงานกัน คุณอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องเดินสวนกันไปสวนกันมา ก็ได้ The Hangman The Wheel of Fortune ขออีกหนึ่งใบให้กับ Wheel of Fortune ความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างยังไม่รู้จักกันดีค่ะแต่มี passion ความต้องการที่อยู่นอกเหนือจากจิตใจค่ะ ความต้องการหวั่นไหว หวั่นไหวไปกับคนที่ไม่ใช่คู่ เขาเป็น และความสัมพันธ์นั้นรุดหน้าไปด้วยแรงปรารถนาแรงกล้าด้วยนะ มันถึงเป็นแฮงแมนอยู่แบบนี้ เหมือนความรักของคุณหรือความต้องการของพวกคุณสองคน เขาเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมมีคำพูดที่ดี มีความเฉลียวฉลาด มีครอบครัวแล้ว อาจารย์มองว่าคุณสองคนอาจจะเกิดการทะเลาะกันในที่ผ่านมานะคะเกิดการทะเลาะกันแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ มีความรู้สึกต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างมีทิศทางต่างคนต่างเชื่อมั่นในทิศทางของตัวเองอีโก้จัดเต็มทั้งคู่คุณนิ่งเขานิ่งคุณมีคนอื่นเขามีคนอื่นคุณมีครอบครัวเขามีครอบครัว คุณคิดว่าคุณมีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์ win-win จ้ะ มองภาพแล้วน่าจะ win-win สงสัยจะศีลเสมอกันค่ะ เขายังรอคุณอยู่ ในความสัมพันธ์นี้ถ้าถามว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างเขารอการกลับมาของใครคนหนึ่งคุณอาจจะทะเลาะกันเราห่างหายกันไปแล้วเขายังรอคอยให้การกลับมา นั้นเพื่อพูดเพื่อคุยเพื่อเคลียร์หรือว่าหาการเจรจากันในทิศทางของความสัมพันธ์นี้นะคะโอเคไหม อ่ะ ไปต่อสิ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ พฤศจิก เขาคิดยังไงกับคุณ The Hierophant เขาคิดว่าความเหมาะสมความไม่ถูกต้องศีลธรรม หรือความชัดเจนไม่มีในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณอาจจะคุยกับพฤษภ Knight of Wands เขาอยากรู้ว่าคุณคิดยังไง กับเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเรา Ace of Swords 8 ดาบ เขาอยู่ในอาการเขาอยากรู้ว่าคุณทุรนทุรายคุณยังมีใจให้กับเขาเหมือนที่เขาทุรนทุรายอยู่นะตอนนี้ไหม เขาไม่รู้จะทำยังไงกับความรู้สึกนี้ดี สามดาบมันเจ็บ กับการมีใครสักคนหนึ่ง เขาเจ็บที่ต้องอยู่ในความรักที่เป็นรักซ้อนๆแบบนี้ เจ็บหงุดหงิด หึงหวง ไม่มีความสบายใจ สองดาบเขาไม่รู้จะทำยังไงได้เขาบอกเลยว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะควรจะทำยังไง กับเรื่องของเราดี เขาบอกแบบนั้น The Tower หรือเราควรจะจบความสัมพันธ์กันณตอนนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ อาจารย์ขอโทษนะคะอาจารย์เปิดอันนี้นิดนึง มันหรือว่าการที่ เราสองคนจบกันอะ คงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเราสองคน Two of Pentacles แต่คุณยังวนๆเวียนๆกันอยู่ไหมยังวนๆเวียนๆอยู่ในที่ทำงานเดียวกันอยู่บนไทม์ไลน์อยู่บน Facebook หรือเป็นการไปไปกลับๆแล้วเขาหวังว่าการที่เราถล่มทลายกันไปการที่เราเลิกกันไปนิ่งกันไปนั้นเขาหวังว่าคุณจะกลับมาอีกครั้งได้ไหม Knight of Pentacles ถ้าไม่เขาก็คงจะอยู่ในพื้นที่ของเขาคงจะกลับมารักตัวเขาเอง คงจะ เข็ดกับความรักแบบนี้ The Emperor เขาเป็นคนชอบสั่งชอบ control ก็อาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆเป็นตำรวจทหารราชการสสปตกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นครูบาอาจารย์ได้หมด เขาต้องการควบคุม control ความสัมพันธ์นี้ The Emperor คือคนควบคุมค่ะคนควบคุมในความสัมพันธ์ต้องไปตามในทิศทางที่เขาต้องการ ประมาณนั้น คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ คุณล่ะคิดยังไงกับเขาพิจิก คุณคิดยังไงกับเขา Queen of Swords ควีนถือดาบค่ะ มันมีผลประโยชน์ด้วยในนี้จริงๆบางทีมีผลประโยชน์มีความรักเขาอาจจะรักคุณเพราะเงินคุณอาจจะรักเขาเพราะเงินเขารักคุณเพราะเงินเขารักคุณสิบดาบคุณเจ็บนะคุณทุกข์คุณกลัวความสูญเสียหรือคุณสูญเสียเขาไปแล้ว The Death ทุกอย่างมันจบแล้ว Judgment อ่ะโอเค ถ้ารักของเรานี้เขาบอกว่าถ้ารักของเรานี้มันเป็นความรัก คุณอาจจะชอบเขาเพราะเงินหรือผลประโยชน์อะไรก็ตามที่ตอบแทนซึ่งกันและกันอ่ะ ถ้ามันเจ็บมากถ้ามันทุกข์มากก็วางมันลงซะปล่อยทุกอย่าง ให้เป็นไปตามวิถี ปล่อยทุกอย่างให้มันจบลงไปปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามกรรมถ้ามันจะต้องจบก็ปล่อยให้มันจบไปคุณรู้สึกแบบนั้นประมาณนั้น เขา เขา ในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นไงคะ ในเดือนนี้ Justice หาข้อตกลงร่วมกันและยุติความสัมพันธ์เพราะมันเหนื่อยกันมามากแล้วค่ะความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครเห็นด้วยแต่ความสัมพันธ์นี้ยังไปไปกลับกลับกันอยู่ความสัมพันธ์ที่มีแต่ปัญหามีอุปสรรคและมีคนมากั้นกลางระหว่างเรามากเกินไปThe Hangman มันมีแต่ความทุกข์ความสุขไม่มีค่ะ ควีนถึงจะรักกันมากแค่ไหนแต่การอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันไม่มีความสุข Four of Swords ควรหยุดพักควรเบรกแล้วแยกย้ายกันไปดีกว่าไหม ในความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เขา จริงใจกับคุณไหมคะ คนที่คุณรักเขาจริงใจกับคุณไหมคะ Seven of Pentacles เขากำลังทบทวนกำลังมองถึงความสัมพันธ์กำลังประเมิน กำลังดูว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันควรไปต่อไหม เราควรมีการรักกันไว้ไหมมีไว้เพื่ออะไร มีแล้วมันจะมีความสุขไหม King of Pentacles หรือว่าจะอยู่นิ่งๆแบบนี้ดีอยู่ตาม ที่ของตัวเองหรือการกลับไปถ้าการกลับไปนี้สร้างความทุกข์กายทุกข์ใจสร้างความไม่มีความสุขเราคงต้องเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ได้แล้ว เพราะว่า10ถ้วยต่างคนต่างมีครอบครัวหรือใครคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วรักของเราเป็นได้แค่ความฝันเท่านั้น ใช่ไหม ถ้าคุณฝากบอกเขาได้คุณจะฝากบอกอะไรเขาพิจิก10ถ้วยค่ะครอบครัวคุณเลือกครอบครัว คุณเลือกครอบครัวและคุณเลือกที่จะปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามวิถีโอ้โห เพราะว่า เราจะไม่อยากทะเลาะกันอีกแล้ว เพราะการทะเลาะกันความรักที่มันเป็นเหมือน toxic แบบนี้ น่าจะต่างคนต่างไปจริงๆคุณก็คิดเหมือนกันรักของเรามันเหมือนแค่ฝันไป ความรู้สึกของคุณกับเขาที่เคยวาดวิมานในอากาศไว้ซะสวยหรูมันไม่ได้สวยหรู วิมานในอากาศที่คุณวาดกันไว้ทั้งคู่ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้สวยหรูแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะคาดหวังกันมากคุณอาจจะ พันความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างมาก ซึ่ง มันไม่ได้สวยหรูแบบนั้น ถ้าคุณเข้าฝากบอกคุณได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาฝากบอกคุณได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณ The Fool ค่ะ ไปเริ่มต้นใหม่กันเถอะ ต่างคนต่างแยกย้ายกันปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระและไปเริ่มต้นใหม่ซึ่งกันและกัน จะได้ไม่ต้องมาทุกข์จะได้ไม่ต้องมาเจ็บจะได้ไม่ต้องมาทรมานแบบนี้เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนความสัมพันธ์ที่หาความจริงไม่ได้ความสัมพันธ์ที่มีคนทำอะไรลับหลังกันความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความยุติธรรมมีแต่ความเสียใจอยู่ตรงนี้ มีใครบางคนที่ไปรับรู้เรื่องราวหรือความรักของคุณนี้ถ้าคุณเป็นรักซ้อนความรักของคุณอาจจะชาวบ้านติฉินนินทาคนอื่นรับรู้แล้วทำให้คุณสองคนต้องแยกจากกันก็เป็นได้หรือความสัมพันธ์นี้ถูกจับได้ความลับถูกเปิดเผย แล้วมันก็เสียใจแล้วมันก็เจ็บและความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความสุขเลย มันเคยมีความสุขแต่เป็นความสุขแค่ ความสุขเล็กๆหรือเป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืนเลย เพราะฉะนั้น เขาบอกว่าถึงจะต้องเสียใจถึงจะต้อง ทุกข์มากแค่ไหน ก็ควรยุติความสัมพันธ์นี้เพื่อความยุติธรรมหรือไม่ ใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องไปหย่ามาหรือเรามาตกลงกันก่อนว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ในทิศทางไหนมาพูดมาคุยมาเคลียร์หรือว่าต่างฝ่ายต่างจะไปหย่ากับคนของกันและกันแล้วมาอยู่ด้วยกัน สิ่งที่เขาจะบอก ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะพฤศจิก ไพ่แนะนำของคุณคือ9ถ้วยกับรักตัวเองค่ะ คุณยังมีกิ๊กอยู่มั้ง5ถ้วย Five of Pentacles 5เหรียญค่ะ5เหรียญ Knight of Swords มีคนนอนไม่หลับมีคนกินไม่ได้นอนไม่หลับกับความสัมพันธ์ที่ มันขัดแย้งความสัมพันธ์ที่ใครบางคน ต้องการที่จะเดินออกไปเพราะทนเจ็บอยู่ตรงนี้ไม่ไหว ใครบางคนที่ต้องการยุติความสัมพันธ์นี้ ใครบางคนที่ใจร้อน ใครบางคนที่ทำให้การเจ็บพลังงานของความเจ็บช้ำค่ะพลังงานของการตัดสินใจมีคนไปคิดมาแล้วค่ะ The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศีกัน Ace of Swords มีคนไปคิดทบทวนมาดีแล้ว ดีแล้ว และ บอกความต้องการของตัวเองไปแล้วว่าความสัมพันธ์นี้จะต้องไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้สิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ กลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองซะถ้าคุณทำในสิ่งผิด อะไรผิดแก้ไขให้ถูกเพราะคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ 1. มันมีแต่ความทุกข์ค่ะ 2. มันมีคน4คนที่ทุกข์นอกจากคุณ2คนไม่มีความสุขคนอีก2คนของกันและกันก็ไม่มีความสุขในกรณีที่มีรักซ้อนต่างคนต่างมีครอบครัวหรือใครคนหนึ่งมีครอบครัวก็ได้นะคะ รักแบบนี้เป็นรักต้องห้าม ถ้าจะดันทุรังต่อไปก็ไม่ได้ว่า แต่มองดูเลยว่า10ดาบรออยู่ตรงนี้ค่ะ ความทุกข์ความทรมาน ระวังเรื่องของชาวบ้านจะรับรู้เอาไปติฉินนินทา ถ้าคุณอยู่ในสังคม หรืออยู่เป็นคนที่คนรู้จักมากมายก่ายกองนั้น เสียชื่อเสียง เสียเกียรติยศ เสียหน้า เสียหมดเลย <laughs> มันคุ้มค่ากันไหม มันคุ้มค่ากันไหม สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนะตอนนี้ ความทุกข์ ความสูญเสีย วันนี้โลกไม่รู้ วันหน้าโลกก็จะรู้เพราะไพ่มาเตือนแล้วนะจ๊ะ ไพ่มาเตือนแล้ว บางทีบางคนก็อาจจะรู้แต่เขาไม่พูดก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่มาเตือนแล้วว่าโลกจะรับรู้หรือคนจะรับรู้ คุณจะแคร์หรือไม่แคร์ก็ตาม คุณก็ยังทุกข์อยู่ด้วยนั่นแหละ ตอนคุณบอกคุณไม่แคร์คนทั้งโลก คุณจะรักกันชอบกัน คุณจะนอกใจกันอะไรอย่างเงี้ย คิดดีๆ คิดดีๆ มีคนจะยอมยุติความสัมพันธ์ด้วยการปิดกั้น ทุกอย่าง คิดมาดีแล้ว The Hermit ถึงจะคิดช้า ถึงจะคิดนาน ถึงจะคิดเยอะ ถึงจะคิดเองเออเอง ถึงจะคิดแล้ว Hermit บอกว่าควร จบ ตัดสินใจมาดี นึกคิดมาดี <laughs> ยังตามมากัด ยังตามมากัดราศีกันอีกอะ <laughs> เอ้ยไม่ The Hermit เขาเป็นไพ่แบบนั้นจริงๆ The Hermit เขาเป็นคนที่คิดไตร่ตรองทบทวนถึงจะช้าหน่อยเพราะแก่ๆแล้ว Hermit เป็นคนแก่ๆอยู่บนภูเขาเหมือนฤาษีแก่ๆหน่อย แกคิดช้าคิดนานคิดอะไรคิดแล้วไม่ทำอะไรก็แล้วแต่แกจะนิ่งๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แกมีความคิดค่ะ Hermit เนี่ยเข้าใจไหมคะ <laughs> อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกว่า อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มา @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ